เพราะชีวิตมนุษย์อะค่ะ มันกำลังเข้าสู่จุดจบของชีวิต มันจึงทำให้ชีวิตเราอะพุ่งได้แค่ช่วงนี้เท่านั้น ถ้าเดี๋ยวนะนี่ยังไม่เกิน60นะอันนี้เราพูดกันแค่ ช่วงกราฟเส้นนี้เท่านั้นนะยังไม่พูดถึงเส้นที่ต่ออันนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นกราฟเส้นนี้ของเราอะค่ะที่เราอายุ32ถึง60มันไม่สวิงฟังไว้มันไม่สวิงค่ะแล้วไม่มีวันสวิงด้วยแต่มันคือกราฟที่ต้องย่อ ไม่ย่อไม่ได้ ถ้ากราฟไม่ย่อมันจะไปชนเพดานมันไม่มีวันเป็นไปได้เลยที่กราฟของคุณจะทะลุเพดานเป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในระหว่างขึ้นไปชนเพดานคุณต้องย่อให้เป็น นั่นคือคุณต้องกำหนดมันค่ะ ให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ของการย่อลงนะคะคุณลองสำรวจสิ่งที่ครูพูดนะคะ ช่วงไหนก็ตามที่คุณขายดีมากหรือช่วงไหนอันนี้เราเป็นนักขายเราต้องพูดเรื่องการขายเนาะ ให้คุณไปสังเกตตัวเอง เวลาคุณออกมาไลฟ์แล้วคุณมีพลัง แล้วคุณขายดีคุณจะมีพลังคุณจะไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์จนแบบว่าบางวัน2 ครั้ง มันเกิดความ alert มันเกิดความมากเกินไปมันเกิดแบบกูกำลังขายดีกูกำลังมีทีมกูกำลังมันกูกำลังเฟี้ยวฟ้าว นะคะ มันเลยทำให้เราใจเราฮึกเหิมมากอ่ะเราอยากทำอะไรที่มันเกินตัว มันกลายเป็นว่าเราทำได้แล้วมันก็ดีด้วยโอ้โหมันเป็นอย่างที่คิดอย่าลืมนะอะไรก็ตามเมื่อมันถึงจุดมันต้องพักตัว ไม่มีกราฟเส้นไหนไม่พักตัว นะคะนี่คือพูดจังหวะชีวิตของเราเลยนะมันต้องพักตัวค่ะทุกคนนั่นหมายความว่ามันก็จะเกิดการพักตัวจากความที่คุณน่ะ alert น้อยลง alert น้อยลง แบบไลฟ์น้อยลงติดธุระบ่อยจังเลยจากไม่ค่อยมีธุระก็มีธุระจังเลยจากไลฟ์ก็มีข้ออ้างมันจะหาสิ่งเหล่านี้มาแทนความ alert เพราะ พอมันพักตัวคุณรับไม่ได้เพราะคุณรุนแรงกับมันไปแล้ว คุณให้จังหวะของการเต็มที่เต็มพลังจนมันหมดแม็ก พอตอนที่มันให้คุณพักตัวคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงพักตัวคุณเข้าใจว่าคุณอยู่ในช่วงขาลงเราจะคิดสะระตะเลยว่าโอ๊ยมันโควิด โอ๊ยทำไมเดี๋ยวนี้ขายไม่ค่อยดี พฤติกรรมของคุณเปลี่ยนไป คุณอย่าลืมนะคะ เวลาขึ้นมันขึ้นแบบนี้มันไม่ใช่ค่อยๆขึ้นเหมือนตอนเราอายุ20นะคะ ช่วงอายุ20มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นการย่อตัวของมันต่อให้ลงลึกแค่ไหนมันดีดขึ้นไปคืนได้นะคะมันดีดขึ้นไปคืนทันเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะชีวิตที่กำหนดเองมันพอตอนนี้32ขึ้นไปมันอยู่ในช่วงชีวิตที่เราต้องกำหนดมันเอง แต่ทุกคนไม่กำหนด ทุกคนปล่อยให้มันเป็นไปปล่อยให้มันเป็นตามยถากรรม แล้วมันก็ลากคุณลง คุณกำลังคุ้นชินกับการถูกลากลงลากลงแล้วก็ลากลง แล้วเมื่อไหร่คุณจะสำเร็จคำว่าสำเร็จอย่าพูดถึงเงินล้านเงิน10ล้าน100ล้านพันล้านเลยค่ะ เอาเป็นว่าความสำเร็จคือการหมดหนี้ความสำเร็จคือการอยู่สุขสบาย ถ้าวันนี้ถามหาความสำเร็จเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านหรือเป็นร้อยล้าน10ล้าน1ล้านอ่ะ ไปดูตัวเองก่อน ว่าวันนี้คุณกำลังลากตัวเองลง หรือคุณกำลัง จะลุกขึ้นมาเพื่อให้กราฟคุณขึ้นคุณอย่าลืมนะว่าทางมันชัน เวลามันพักตัวเนี่ยมันขึ้นยาก อย่าลากตัวเองลง กราฟเส้นนี้สำคัญที่สุดซึ่งมันจะบ่งบอกว่าชีวิตคุณจะเป็นยังไงนะคะทุกคนครูไม่ได้พูดเองขอบอกว่าไม่ได้พูดเองนะคะ กราฟเส้นนี้มันจะกำหนดชีวิตคุณค่ะ ว่าคุณจะสำเร็จหรือ คุณจะตายไปแบบทิ้งหนี้ให้ลูกหลานหรือคุณจะตายไปแบบมีหนี้ท่วมหัวหรือคุณจะตายไปหรือนอนป่วยอยู่กับเตียงแล้วไม่มีค่ารักษา มันคือช่วงจังหวะนี้เท่านั้น จังหวะนี้จังหวะเดียวค่ะแล้วยาวที่สุดด้วย ที่ผ่านมานี่คือซ้อมมือนะเบสิกมาก แต่32ไปแล้วไม่ใช่จังหวะที่จะมาเล่นแล้วนะคะคุณไม่ได้มาเล่นขายของแบบว่าแค่หนมโคกพอหนมโคกไม่โอเคก็เปลี่ยนมาแคะอย่างอื่นเนี้ยทุกคนมันเป็นจังหวะชีวิตนะคะที่อันตรายแต่มันเป็นจังหวะชีวิตที่ทุกคนรอคอย นะคะสำเร็จนี่คือสำเร็จเลยถ้าไม่สำเร็จนี่คือบอกถึงอนาคตได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนให้ดูว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงไหน